สวัสดีครับ ผม B-Boy CD จากทีม Faceman และชมรม B-Boy เชียงใหม่นะฮะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์พี่น้องในงานนะครับ ซึ่งจะถามว่า AKA ของแต่ละคนนั้นมาจากอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอชมกันได้เลยครับว่า AKA ของแต่ละคนนั้นได้จากที่ใดมาครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ B-Boy Yashiro นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ พี่น้อง B-Boy ทุกๆคนนะครับ ว่า AKA ของพี่น้องแต่ละคนนั้นมาจากที่ใดนะฮะผมก็อยากจะรู้ว่าคำว่ายาชิโร่เนี่ยมาจากอะไรครับ ลองช่วยอธิบายได้ไหมครับ
ที่มาของชื่อยาชิโร่นะครับมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงแต่เอาง่ายๆว่ามันเป็นชื่อจาก ตัวละครในเกมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบเล่นเกม แล้วทีเนี้ยในกลุ่ม B-boy ที่ซ้อมเต้นด้วยกันช่วงแรกเนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็ รู้ว่าผมใช้ชื่อนี้ในเกมนะครับ
อ่าฮะ
แล้วต่อมาเนี่ยผมก็ไปงานแข่งงานนึง ซึ่งเขาให้ลงทะเบียนด้วยชื่อ AKA
อ่าฮะ
ตอนนั้นตัวผมเองไม่อยู่นะครับ ตัวผมเองไปกินข้าว เขาก็ลงทะเบียนให้เขาก็ลงชื่อยาชิโร่นะครับ แล้วผมก็ไปแข่งคนก็เรียกยาชิโร่
เออ
ผมก็งงว่า เอ้า เขาเรียกชื่อยาชิโร่เขารู้ได้ยังไงนะครับ มารู้ทีหลังก็คือเพื่อนลงทะเบียนให้นะครับ
เป็น AKA ที่แบบไม่มีสิทธิ์ได้ตั้งเอง แต่เพื่อนตั้งให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากนะ
ขอฝากหน่อยขอฝาก
ได้
ผมขอฝากเพจยาชิโร่นะครับเป็น
โอเค
stream เกมนะครับเดี๋ยวนี้ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ
ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจของ B-Boy Yashiro ให้หน่อยนะครับ พี่จะถามว่า
วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ ผมตอนนี้ผมอยู่กับซิกเทนนะฮะอยากจะถามว่า AKA นี้ท่านได้มาจากที่ใดฮะ
พี่ไม่ถาม พี่ไม่ถาม AKA ผมก่อนเหรอ
ตอนนี้ผมอยู่กับ B-Boy อีกคนหนึ่งครับชื่ออะไรครับ B-Boy
บีบอยซิกเทนครับ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาถามซิกเทนนะฮะว่า AKA นี้ท่านได้จากที่ใดมาฮะ
ที่มาชื่อผมก็ ความจริงซิกนี่เป็นแบบแสลงแต่ผมเขียนเป็นเหมือนซิกเลข6แต่ความจริงเป็นซิกที่แปลว่าเจ๋งไงครับส่วน ten เนี่ยซิกเทนคือมันเป็นคำรวมกันคือเป็น sixty แต่คำว่า sixty เนี่ยมันมีคนใช้แล้วผมเลยเปลี่ยนเป็นซิกเทนว่าผมชอบยุค60ครับ
อ๋อความหมายดีนะฮะ แล้วแบบมีใครที่แบบว่าอะไรนะเป็น inspire ในการแต่งชื่อหรือว่าในการเต้นไหมฮะ
อันนี้มันเป็นเรื่องขำๆความจริงผมเป็นพี่น้องกับบีบอยฮองเทนครับพี่ชื่อฮองเทนผมชื่อซิกเทนครับผม
โอ้โห
เป็นไง
อันนั้นเกาหลีอันนี้ล่ะ
เกาเหลา เป็นไงเชียร์
ไม่กินเส้นกันเลยทีเดียวเชียวนะ
ครับผม
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับ B-boy อีกท่านหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเลสปอนครับ
โอเคนี่คือ B-Boy Response นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาถามนะฮะว่า AKA ของท่านได้จากที่ใดมาครับ
อ๋อ AKA ได้มาจากการเต้นครับ เวลาคู่แข่งเราเวลาพุ่งเข้ามาหาฮะเราก็จะตอบกลับทันทีเงี้ยครับเป็นการ response response หมายถึงแบบการตอบกลับ
อ๋อ
แล้วก็ red red นี่มาจากชอบใส่เสื้อแดง ต้องมีเสื้อตัวต้องมีสีแดง
อ๋อ
respawn ก็มาจากคำว่าปอนนะชื่อเล่นชื่อปอน
อ๋อ เป็นการเล่นคำเนี่ย
เป็นการเล่นคำ
อื้อหือถ้ามาตรงๆนี่ก็คือสวนกลับตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ B-boy อีกท่านหนึ่งนะครับ AKA ของ B-boy ท่านนี้ชื่ออะไรครับผม
บอสครับ
อ่าฮะบอสนะครับ บอสนี้ท่านได้จากที่ใดมาครับ
ก็ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าชื่อบอสนี่มันเป็นชื่อเล่นผมด้วย แล้วก็ที่ตั้งจาก AKA ก็คือทีมที่ลำปางเขายกย่องผมเป็นบอสหรือระดับหัวหน้าในระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
เป็นบอสนะฮะ
เป็นบอสครับ big boss
บอสใหญ่ปะไอ้ big boss นะ
big boss ครับผมขอฝากอะไรไว้อย่างครับ มางานแข่งผมรู้สึกล้าๆผมมีตัวช่วยครับ
ไอ้เหี้ย
นี่เลยครับ
ขายของดีด้วย
ตัวนี้ผมใช้แล้วเต้นกระชุ่มกระชวยเข้าถึงรอบ semi-final ได้ครับ ตัวช่วยหลักของผมเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ต้องขอบคุณ โปรเฟสครับ
ไอ้โปรเฟสนะ
ต้องขอบคุณโปรเฟสครับ
โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ก็คือบรรยากาศภายในงาน Break Jam Volume 3 นะครับ แล้วผมก็สัมภาษณ์ AKA พี่น้องทุกๆคนไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยว Break Jam Volume หน้า เรามาเจอกันใหม่นะครับ แล้ววันนี้ผมและทีมงานขอตัวกันไปก่อนนะครับ ยังไงขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย